สวัสดีทุกคนและยินดีต้อนรับกลับสู่ Turbo Nova ช่องที่นำเสนอข่าวสารรถยนต์ล่าสุด รถรุ่นอนาคตและเทรนด์ยานยนต์จากทั่วโลก หากคุณชื่นชอบรถยนต์ไฟฟ้าและอยากอัปเดตข้อมูลใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกวิดีโอ วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึก 2026 BYD Atto 3 รถ SUV ไฟฟ้ารุ่นยอดนิยมของ BYD ที่ได้รับการอัปเกรดให้ฉลาดขึ้น หรูขึ้นและน่าใช้งานยิ่งกว่าเดิม 2026 BYD Atto 3 ยังคงตอบโจทย์ผู้ใช้งานในเมืองที่ต้องการรถไฟฟ้าที่ขับง่าย คล่องตัวและดูทันสมัยดีไซน์ภายนอกได้รับการปรับปรุงให้ดูเรียบหรูและล้ำสมัยมากขึ้น ด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้า LED ดีไซน์เฉียบคมกระจังหน้าที่ดูเรียบเนียนและรายละเอียดด้านอากาศพลศาสตร์ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ รูปทรงโดยรวมยังคงความสปอร์ตและกระทัดรัด เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน พร้อมล้อดีไซน์ใหม่ที่ช่วยเสริมภาพลักษณ์พรีเมียม ด้านข้างของ Atto 3 ยังคงสไตล์ crossover ที่สมส่วน พร้อมความสูงจากพื้นเล็กน้อยช่วยให้ขับขี่ผ่านถนนครุขระหรือเนินต่างๆ ได้อย่างมั่นใจด้านท้ายได้รับการออกแบบใหม่ด้วยไฟท้าย LED และกันชนที่ดูเรียบขึ้นทำให้ภาพรวมของรถดูโตขึ้น และทันสมัยมากยิ่งขึ้น แม้จะเป็น SUV ขนาดกระทัดรัดแต่ Atto 3 ก็ยังดูโดดเด่นและมั่นใจบนท้องถนน ภายในห้องโดยสารของ 2026 BYD Atto 3 คือจุดเด่นสำคัญด้วยการออกแบบที่ทันสมัยสนุกและเน้นเทคโนโลยีวัสดุภายในคุณภาพดีพื้นผิวสัมผัสนุ่มและดีไซน์ที่แตกต่างจากรถไฟฟ้ารุ่นอื่น หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่แบบหมุนได้ยังคงเป็นเอกลักษณ์ สามารถปรับแนวนอนหรือแนวตั้งได้ตามความต้องการ ใช้ควบคุมระบบนำทางความบันเทิงการตั้งค่ารถและการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนพร้อมซอฟต์แวร์ที่ลื่นไหลและตอบสนองเร็วขึ้น หน้าจอมาตรวัดดิจิทัลแสดงข้อมูลการขับขี่อย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นความเร็วระดับแบตเตอรี่ระยะทางที่เหลือและการใช้พลังงานเบาะนั่งออกแบบมาให้นั่งสบายรองรับสรีระได้ดีเหมาะทั้งการเดินทางไกลและการใช้งานในชีวิตประจำวัน ด้วยพื้นรถแบบเรียบของรถไฟฟ้าผู้โดยสารตอนหลังจึงมีพื้นที่วางขาที่กว้างขวาง ห้องโดยสารให้ความรู้สึกโปร่งโล่งและสบายพื้นที่เก็บสัมภาระเพียงพอสำหรับการช้อปปิ้ง กระเป๋าเดินทางหรือกิจกรรมวันหยุดสุดสัปดาห์ ขุมพลังของ 2026 BYD Atto 3 มาพร้อมระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าที่ได้รับการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น BYD ขึ้นชื่อเรื่องเทคโนโลยี Blade Battery และรุ่นใหม่นี้คาดว่าจะมีความจุแบตเตอรี่และการจัดการพลังงานที่ดีขึ้น ส่งผลให้วิ่งได้ไกลขึ้นต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง การเร่งความเร็วทำได้อย่างนุ่มนวล เงียบและตอบสนองทันทีเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการขับขี่ในเมือง การชาร์จไฟก็สะดวกยิ่งขึ้นโดย 2026 Atto 3 คาดว่าจะรองรับการชาร์จเร็วที่มีประสิทธิภาพ ช่วยลดเวลาในการรอที่สถานีชาร์จ การชาร์จที่บ้านก็ง่ายและเหมาะกับการใช้งานประจำวัน ระบบชาร์จไฟกลับจากการเบรกช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและยืดระยะทางในการขับขี่ บนท้องถนน 2026 BYD Atto 3 ให้ประสบการณ์การขับขี่ที่นุ่มนวลและมั่นใจ ระบบช่วงล่างรองรับถนนครุขระได้ดี แต่ยังคงความนิ่งเมื่อใช้ความเร็วสูง พวงมาลัยน้ำหนักเบาควบคุมง่ายทำให้การจอดรถและการขับในเมืองเป็นเรื่องสบาย การเก็บเสียงที่ดีขึ้นช่วยให้ห้องโดยสารเงียบและผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น ด้านความปลอดภัย BYD ให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก โดย 2026 Atto 3 คาดว่าจะมาพร้อมระบบช่วยขับขี่ครบครัน เช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบเตือนมุมอับสายตา และถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งเพื่อเพิ่มความมั่นใจในทุกการเดินทาง โดยรวมแล้ว 2026 BYD Atto 3 คือการพัฒนาที่ลงตัวของ SUV ไฟฟ้ารุ่นยอดนิยมด้วยดีไซน์ทันสมัยห้องโดยสารไฮเทคสมรรถนะไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพและความใช้งานได้จริงเหมาะสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถไฟฟ้าสำหรับชีวิตประจำวัน หากคุณชอบการรีวิว 2026 BYD Atto 3 นี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่อง Turbo Nova เพื่อรับชมรีวิวรถไฟฟ้ารถรุ่นใหม่และรถแห่งอนาคตเพิ่มเติมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปครับ